สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวย เมื่อนี้ แอดก็ได้เดินทางมาหา คุณตา5,000เนาะค่ะ คุณตา5,000ละว่าเอาสายาคุณตา5,000มาสั่นเพราะว่าเราบ่ได้เกินนี่จะเคลียร์เราฝันแม่น ฝันย่ำได้ซื้อก็ได้ตั้งแต่5,000มาสั่น เราก็เลยให้ตั้งสายาละว่าคุณตา5,000เมื่อนี้แอดก็ เลยมา ตาม แนวทางความฝันของคุณตาเนาะค่ะ ว่าคุณตาเพิ่นฝันจังใดงวดวันที่16พฤษภาคมนี้คุณตาท่านใดได้
ตอน
แนวทางแล้วไปเฮาก็มาไปฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะ ว่าคุณตาเพิ่นฝันว่าจังใดค่ะ
บ่เอานาดอกนะ เนี่ยโอ้กองนี้ก็เอาคัก
สวัสดีค่ะ คุณตา เนาะ
โอ้ฝัน แต่วันที่4พุ่นล่ะ
โอ้ซ้ำฝันตองวดตัวนี้
ฝันว่าไก่ สามตัวไก่ใหญ่ยืนไก่น้อยนอนทั้งหลังสองตัว บ่น้อยจะไก่สามกาพุ่นล่ะนอนทั้งหลัง
โอ้
ก็สิ ปกติ3993
อืม
กับ9229ไปสิล่ะ
ไก่สามตัว ไก่น้อยขึ้นขี่หลังไก่ใหญ่ตี
เออ
ก็เลยตีเป็น93 92เนาะ
แต่เมื่อขึ้นบ้านกับฝันอันนี้ฝัน บอกเป็นโต
เมื่อคืนว่านนี่
ฝันว่า ก็จังบวชอยู่ในวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
มีโยมคนหนุ่มมาหลายคนอยู่มาแต่ยางไปทั้งเมม เลยมาถามเลข โอ้หลวงตาได้ เลขตัวดีไปน้อว่าซั่น
อ๋อ
ห่วยมันบ่ทันได้ฝันแล้วว่าซั่นดอก กะซั่นเอาเลขผมก็ได้อะครับว่า
อืม
บ้านเขาเลยเขียนให้เบิ่ง เขียนมี3แล้วตัวอยู่กลางมุนๆจักเป็นตัวหยังแต่ท้ายมี7
อืม
เขาเลยบอกว่า27 27ว่าซั่น
บ่แม่นบังไว้บ่เนาะ 27
เอาเลข เอา แต่ว่าตัวกลางสิบังแต่ตัวหน้าเขาเรียกเบิ่งเป็น3
อืม
แต่ว่าบัดเขาเบาเขาพว่า27ตี
โอ้
บางคนก็เลยสิเอาตัว3ใส่ก็เป็น327จังซี่นะ โอ้ยมันสิออกตัวเก่านี่บ่ซื้อนำมา2งวดแล้วว่าซั่น
อืม
บ่หันคือ น้ำ
นำบางหัน
แม่นคือน้ำเจ้า
แต่มันฝัน <coughs> ฝันเป็นปัญหาบางหัน <coughs> ปลา2หมาดกับเต่า2ตัวสิแหม
โอ
ก็เลยตี 27บัดนี้
้
<coughs> งวดนี้มาฝันเพิ่นมาบอกบัด
มาบอกเป็นตัวเลยติ
เออ มาถามเลขน้ำเฮานะเฮาก็ว่าบ่ได้มันได้บอกว่าเอาเลขผมก็ได้ว่า
อืม
ฝัน ได้ทุกงวดบ่ค่ะนอนอยู่ทงผู้เดียวนี่
งวดแทบทุกงวดมีงวดว่าหันล่ะบ่เข้าแต่ว่า แต่ฝันอยู่นี่ฝันว่าให้นำทางเส้นเก่ามันบอกอยู่
อืม
จักสิตัวเก่าตัวใด
เก่ากับ
27
บางหนึ่งหันว่าให้นำทางเปลี่ยนเก่าตี
บอกงวดนี้ล่ะว่านำทางเส้นเก่า
โอ้งวดเนี่ย
งวดนี้
นำทางเปลี่ยนเก่า
ข้างเส้นเก่า 2772
ก็ซื้อ
มันบ่ได้ตียากนี่แหละเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกเป็นตูมาแล้วแหม
งวดอัน618มันบอก68เขาก็ซื้อแต่68 68นั่นซื้อเลขฝันว่าไปซื้อเลข24
ซื้ออีหลีที่ละ24
งวดนั้นมันบอก
อืม
<coughs> ซื้อเลข24ซื้อ5 5คูณ5เป็นเงินจากบาท68 บาท
เออ
อืม
เขาก็เลยซื้อแต่68บาทออกมา618โอ้ย <laughs> บอก3ตัวตัวเนื้อ
ฝันได้ฝันถือทุกงวดติ
แทบทุกงวดมีงวดบางหันน่ะบ่ได้ งวด58ก็ฝันว่ารถคันนี้มันเสียเลข85นั่น
เรียกรถเจ้าของผัด
เออ
85ติ ก็ซื้อเอาแต่8558นี่ก็ได้แล้วติ
685เพิ่น
งวดแต่พฤศจิกามันออกกัน285ก็ฝันว่าขี่ซ้อนกับยาย เอาซื้อข่อยบ่ซื้อเลขไว้นั่น
เขาปั้นเขาปั้น
ยายซื้อในเด้อแต่มันก็ออก285
ว่าฝันได้อยู่ ทุกงวดเนาะ
แทบทุกงวด
แต่ว่าเอาบ่เป็น
คันบ่ซื้อหลายจักเที่ย
ซื้อกับบ่เกิน5,000ติ
หลายมันออก
พอปั้น
ตัวใหญ่เว้ย ผู้ คุณตามานั่งอยู่นำกันนี่เดี๋ยวบ่ฝันบ่
นอนฝัน
ฮะ
นอนฝันเดี๋ยวติดฝันเดี๋ยว จ่อกันมากัน
บ่ได้ฝันติ
มาจ่อมาวันที่10กว่าเนี่ย ไปต่อ
จังค่อยสิฝันติ
มันบ่เคยฝันนั่นว่า
จังว่า นี่เขาก็ไปซื้อมาแล้วล่ะ ลูกก็อยากถามว่าพ่อไปซื้อเลขไป
อืม
ซื้อเปรียวบินไปคันซื้อเปรียวบินมาแล้วมันจะฝันดีนะ
โอ
เขาอ้ยากถามตอนนี้เขาก็เลยไปซื้อไว้
อืม
โอ้เลยบ่ทันได้ฝัน คันมันแม่นนี่สิฝันในเหมือนแรงนี่ละติ
เออมาเรื่อง
คันมันสิแม่น
แต่กับฝัน นั่นไก่ก็มีเป็นปัญหานี่เนาะ ไก่นอนทั้งหลังไก่ใหญ่จังซี่นะ
ค่ะ ไก่นอนทั้งหลังไก่ไง
มีผู้ใดสิตียังไงก็ตี3993
ก็ FC ก็ ตีเอาเด้อคุณตาเราก็ฝันจังซี่ล่ะเราฝันได้ทุกงวด FC เฮาก็ ฟังเอาไว้เด้อค่ะเพื่อเป็นแนวทาง ตั้งแต่ ตาบวช อยู่พุ่นนี่ แห้งแม่นคักดีเนาะ
แม่นปี62เขาพรรษานั่นได้7 งวด ในพรรษา
ฝันได้ตองวดเจ็ดงวดเลยตี
ได้7 งวดในพรรษา3 เดือน
โอ
อ๋อ้
ติดเล่นบ่
มันถือเทละหมื่น20,000ตอนนี้กล้าซื้อ
อืม
บอกผู้อัน บ้านหนองย่าง ผู้ลิมันได้ตั้ง200,000เจ้าของได้20,000
เอ้ยเอาละ
มันหมดใจ
บ่ใจคือเพิ่นเนาะ
ส่วนนั้นก็คักแต่ที่97เนาะ เลข97ออกมาแล้ว5 งวด ถือทั้งบนทั้งล่างนี่ล่าง 95
อืม อืม
บน97
ก็ทวนความฝันอีกแน่ตาฝันว่าจังไดก็ที่แรก
ฝันนั้น เห็นไก่ตัวใหญ่ยืนอยู่ไก่น้อยที่ซ้ำกาเนี่ยแหละง่อยทั้งหลัง สองตัว
อื ม ไก่มันก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
ไก่กับเก้า
ก็สองตัวทั้งหลังนี่ก็ตี92
แต่บัดนี้ตัวใหญ่เขาก็เลยเตียว ตัวใหญ่กับไก่คือกันนะตี
แม่น
3993สินะ
โอ้ ก็เรียก
ก็ซื้อไว้แล้วล่ะ93
แม่น
92นี่
ก็93 92นี่เป็นตัวกันไว้เนาะ ตัวเน้นตัวหนักมันก็คือ93นี่เนาะ
มักใจมัก93 39
บัด ต่อมามาฝันว่า
โอ้บ่เห็น
เขาย่างมาบอกดิ
แล้วที่มาเรียกน้ำเฮาหั่นล่ะ แต่ว่าเฮาก็ว่าบ่ทันได้บ่ทันฝันก็ท่านเอาเลขน้ำผมว่าซั่น
อืม
ตัวใดล่ะว่าซั่นมันเลยเขียน3สัตว์กับ7สัตว์อยู่ท้าย
โอ
แต่ว่าตัวก้ลางอันบ่สัตว์เป็นมุนๆจักตัวใดก็บ่รู้จักตัวเลย
แต่ว่า ที่เพิ่นอัน มาให้เป็นตัวนะคือ7กับ3
แต่ความเบาของเพิ่นว่า27
โอ้แต่ว่าเฮาเห็นเป็นตัวเลขมันเป็น
เป็นตัวเรียกกัน 3 อยู่หน้าอันอยู่ท้ายอยู่อันกลางนี่มุนๆ
3 กับ 7
อยู่ท้ายเป็น7
อืม
ตามที่เคยฝันได้เป็นตัวนี่มันแมนบ่
ตัวบัง แม่นแต่ว่าคันฝันเห็นเลข โตข้างย่างทั้งฟ้าบ่แม่น
โอ้คัน
คั
คนเบาจังสี่นี่
นฝันเพิ่นมาบอกส่วนมากมันแม่นอยู่ดิ
ค่ะ เอาท้ายคลิปแล้วก็ให้คุณตา อวยพรให้กับพี่น้อง FC เนี่ยค่ะ
ที่นะทุก FC เด้อขอให้โชคให้มันทุกคน ได้เลขโตดีก็ได้ก็ขอให้ลำลำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณตา5,000เนาะค่ะที่ให้แนวทางมือนี้ ก็ขอให้คุณตา5,000มีแต่
ตา 5,000
5,000
ความสุขความเจริญเด้อค่ะให้ถือหวย รวยเงินในวันที่16นี่เด้อค่ะคุณตา ขอบคุณค่ะคุณตาที่ให้แนวทางมือนี้ ค่ะนี่เด้อคือตัวเลขแนวทางของคุณตา5,000ถ่าย FC มักกะจัดขัดกับพานเด้อค่ะ ทางช่องเฮา เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเนาะค่ะกระโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ถ้ามักกะจังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเข้ากับพานไปเนาะค่ะ FC ไม่ FC เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาเนาะค่ะ แล้วก็สิได้ติดตาม แนวทางตัวเลข เด็ดๆจากทางช่องของแม่น้อยผ้ารวยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง FC เฮา มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังสุคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ